สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูชมพู่ทับทิมจันทร์นะครับที่ผมปลูกไว้ในสวนนะ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปไล่ดูเนี่ยก็จะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเอาชมพู่ทับทิมจันทร์เนี่ยมาปลูกลงในเข่งนะ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับผมปลูก2ต้น นะก็ตรงนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งนะตอนที่เอามาปลูกก็ลำต้นก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกับเนี่ยตัวเนี้ยนะปัจจุบันก็ อายุ1ปีกับอีก8เดือนนะก็น่าจะประมาณเท่ากับแขนนี่แหละครับ นะทั้ง2ต้น นะครับ นะจะเข้า2ปีแล้วฮะนะ เข่งที่ใช้ปลูกก็ ประมาณ45เซนนะ ความกว้างของเข่งก็ประมาณ45เซน เรียกเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นะ ตอนนี้ก็ แทงช่อดอกมาเรียบร้อยนะครับนะ ผมก็ห่อไปแล้วบางส่วนนะเนี่ย ห่อไปแล้วบางส่วนนะครับ นับดูก็จะได้ประมาณสัก12หรือ13ช่อดอกนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะ ว่าเขาจะหลุดร่วงหรือเปล่า นะครับ นะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เนี่ย อันนี้ห่อไปเรียบร้อยนะ ถ้าช้ากว่านี้ผมเกรงว่าจะไม่ทันไอตัว แมลงวันทองนะเขาจะมาต่อยบริเวณเนี้ยที่จะพัฒนากลายเป็นผลอ่อนนะครับ ห่อเรียบร้อยนะครับนะข้างในก็ยังมีอยู่นะ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรก นะก็ยังออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับต้นนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หน่อย นะครับ นะลองถ่ายให้ดูทรงพุ่ม เนี่ย นะครับ ช่อดอกเขาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ นะ ช่อดอกค่อนข้างสมบูรณ์นะตรงนู้นก็มีนะ เนี่ยครับ นะแต่ว่าก็ยังมี แทงยอดออกมาอยู่อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะจริงๆก็ไม่ควรจะแทงยอดมานี่กดไม่อยู่นะครับนะข้างบนก็มี นะครับ นะ เกรงว่าถ้ายอดมาเนี่ยไอ้ดอกมันจะร่วงหรือเปล่านะอันนี้ก็เดี๋ยวลองคอยดูครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำลองทำให้มันออกดอก นะครับ นะ ตัวนี้ นะ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่าไอ้ทำยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย การทำให้ผลไม้ มันออกดอกออกผลเนี่ย ถ้าปลูกลงดินก็อีกวิธีหนึ่งนะถ้าปลูกใส่เข่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะใส่เข่งเพราะว่าง่ายนะ ใส่เข่งเพราะว่าเรา control ปัจจัย ค่อนข้างง่ายในการที่จะทำให้มันออกดอกออกผลอะไรพวกนี้ นะครับ ของผมคร่าวๆนะฮะคร่าวๆก็ เริ่มแรกเลยผมก็ตัดแต่งกิ่งก่อนประมาณเดือนตุลา พอปลายเดือนตุลาจะเข้าพฤศจิกาเนี่ยผมก็เอา ปุ๋ยละลายน้ำสูตร05234ฮะ พ่นไป น่าจะประมาณ2รอบ นะพอเขาแตกใบอ่อนมาเนี่ยใบประมาณนี้ครับ นะใบอ่อนประมาณเนี้ยเนี่ย ผมก็พ่นนะพ่นประมาณ2รอบน่าจะห่างกันประมาณอาทิตย์กว่าๆผมพ่น นะ เสร็จแล้ว ผมก็เอาปุ๋ย สูตรที่ผมใช้ประจำอยู่ก็คือ15 5 20นะครับ ใส่ รดน้ำก็รดปกติช่วงนั้นนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เสร็จแล้ว ได้ประมาณสัก ประมาณ2อาทิตย์น่าจะประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกา นะผมก็งดน้ำเลย งดน้ำเนี่ยประมาณเกือบ2อาทิตย์นะอาทิตย์กว่าๆในใบนี่ไหม้เลยนะปลายใบเขาจะไหม้แบบเนี้ย นะครับนะบางใบก็ร่วง นะเสร็จแล้วผมก็ อัดน้ำทีเนี้ย นะพอได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆผมอัดน้ำทุกวันอัดน้ำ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 จนไหลออกครับ นะ เสร็จแล้ว ประมาณสัก ต้นเดือน ธันวา นะเขาก็แทงช่อดอกมานะพอดีช่วงนั้นผมไปทำงาน ต่างจังหวัดนะไปทำธุระต่างจังหวัดนะ กลับมาก็ แทงดอกให้เห็นพอดีนะครับ นะอันนี้ก็เป็นปีแรกนะ หลังจากนี้มาก็ อัดน้ำ ทุกวันนะสม่ำเสมอเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะประมาณสัก5นาที นะเช้า5นาทีเย็น5นาทีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอช่วยนะครับสูตรเสมอมันจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่เขาใส่แคลเซียมโบรอนเข้ามาด้วยน่าจะเป็นแคลเซียมไม่แน่ใจว่าโบรอนผมจำไม่ได้นะแคลเซียมนะมันจะมีสูตรเสมออยู่สูตรหนึ่งที่เขาใส่ตัวแคลเซียมเข้ามาด้วยก็เขาก็จะไปพัฒนาในส่วนของพวกเนื้อพวกเมล็ดอะไรพวกนี้ นะครับ นะขยายเซลล์สร้างเซลล์พวกนี้นะครับก็ใส่เพิ่มเข้ามานะ ก็อยู่ติดกับต้นทุเรียนเนาะอันนี้ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งต้นนะ เป็นอีกหนึ่งต้นนะต้นที่สองนะก็ปลูกสองต้นนะ ต้นนี้ งดน้ำไปเรียบร้อยนะก็ทำเหมือนกันนะพ่น0 5 2 3 4นะ พ่น2ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วก็งดน้ำ นะ งดน้ำก็ต้นนี้ก็งดน้อยหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง จะเข้าหน้าหนาว นะครับ นะ น่าจะงดประมาณสัก7 วันนะสัปดาห์เดียวนะอันนั้นสัปดาห์กว่าอันนี้แค่สัปดาห์เดียว นะเสร็จแล้ว ก็ อัดน้ำให้เต็มที่ นะตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยนะเปิดตาดอก นะครับใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยตอนนี้ก็อัดน้ำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับนะตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณนะ มีแตกออกมาตรงนี้ นะตามบริเวณใบที่เราริออกตอนเราแต่งกิ่งตามข้อนะที่เราแต่งกิ่ง นะครับเนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นมันแตกมาเล็กๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นช่อดอกหรือเป็น ยอดอ่อน นะครับ นะ แต่ว่าเราใส่ปุ๋ย กดใบกดยอดไว้แล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นช่อดอกนะครับนะเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นต่อนะต้นนี้ใบเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับต้นเมื่อกี้นะครับนะก็ต้องมาลุ้นกันแล้วมันจะออกไหม ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะก็บำรุงนะให้ใบเขาเต็มที่แล้วก็ ครั้งหน้าค่อยว่ากัน นะครับ นะ ห่อเรียบร้อยนะครับ นะคำถามก็คือว่า เอ๊ะมันระยะไหนถึงสามารถห่อได้อันนี้ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนะผมก็ศึกษาดูเพื่อนที่เขาแชร์ลงใน YouTube นะครับ นะบางคนก็บอกว่า เขาเรียกหมวกเจ๊กอะระยะหมวกเจ๊กหมวกเจ๊กผมไม่รู้มันคือหมวกเจ๊กยังไงอะนะครับ นะ มันเหมือนหมวกน่าจะลักษณะคล้ายๆหมวกว่าหมวกเจ๊กอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยเรียกหมวกเจ๊กหมวกเจ๊กนะครับเกสร ตัวผู้มันหล่นเรียบร้อยนะ แห้งแล้วก็ห่อได้เลย นะครับ นะ ถ้าไม่ห่อก็เรียบร้อยแมลงวันทองเอาไปกิน นะครับ นะ อ่ะโอเค แชร์ให้เพื่อนๆดูเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ